สวยมากๆ อ้วนหนามากๆครับพี่น้อง ให้ลูกมาสิบตัวเมื่อวานนี่พี่น้อง แต่ว่า ทับตายตัวหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ยน่าเสียดายขนาดครับ แม่นี้จะเป็น หมูป่าผสมหมูแคะ แต่ว่าผสมออกมาหลายๆรอบนะพี่น้องเฮ็ดให้ออกไปทางหมูป่าหลาย แล้วก็เฮ็ดให้โตใหญ่แล้วพี่น้องโตใหญ่งามครับพี่น้องงาม อ้วน หนังหนาพี่น้อง หนังหนา ตัวนี้หนาครับ เวลาให้ลูกมานี่เขาจะให้น้ำนมที่ดีแล้วก็ให้ลูกที่สวยมากๆเลยพี่น้อง สวัสดีครับหนุ่มสกลครับมื้อนี้หนุ่มสกลพามาดูคอกหมูของหนุ่มสกลนะพี่น้องแล้วก็ วิธีการเลี้ยงหมูป่า แบบง่ายๆ ต้นทุนต่ำครับพี่น้อง ก็มีพี่น้องหลายคนที่ ทักมาหาหนุ่มสกลหรือว่า โทรมาพูดคุยกันนะพี่น้องว่าหนุ่มสกลเป็นหยังคือบ่เลี้ยงหมูขาว ในเมื่อเลี้ยงหมูขาวมา สิบกว่าปีเนาะพี่น้องเหตุผลของหนุ่มสกลง่ายๆเลยพี่น้องหมูขาวต้นทุนสูง แล้วก็ การตลาดผันผวน ราคาขึ้นลงแบบเหวี่ยงสุดขั้วเนาะพี่น้อง ส่วนหมูป่า หมูดำ เป็นราคาที่ ค่อนข้างที่จะคงที่แล้วก็ ตลาดกว้างพี่น้องสามารถส่งต่างประเทศได้ ตลาดหมูหันได้สำหรับพี่น้องเห็นข้างหน้านี่ก็จะเป็นแม่หมูสาวทดแทนเนาะพี่น้องหนุ่มสกลคัดไว้เลี้ยงไว้ ก็จะเป็นหมูป่าผสมดูล็อก ผสม เหมยซาน ที่แบบว่าออกมาเหมยซานน้อยเดียวนะพี่น้อง จะเป็นดูล็อกซะส่วนใหญ่พี่น้อง ก็จะเป็นสีประมาณนี้เป็นทรงประมาณนี้นะพี่น้อง แล้วก็ดูล็อกเปียแตงนะพี่น้องเนาะดูล็อกเปียแตง อ่าอีกพันหนึ่งตัวนี้ครับนี่ จะออกมาประมาณนี้ครับ จะเป็นสองแม่นะพี่น้องที่หนุ่มสกลเอามารวมกันไว้เป็นแม่พันธุ์ อันนี้ก็ได้ประมาณสามเดือนกว่าๆแล้วพี่น้องเกือบสี่เดือนแล้วครับ หมูป่านี่จะใหญ่ซ่านะพี่น้องใหญ่ซ่ากว่า หมูขาวครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากได้มันหมักยีสต์ ไปลดต้นทุนค่าอาหารไม่ว่าจะเป็นหมูขาวหมูดำหมูป่าวัวควายทักหาหนุ่มสกลได้นะพี่น้อง มีขายมีจำหน่ายตลอดเวลารับประกันลดต้นทุนได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกินได้ทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็หมูขุนนะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นหมูเลี้ยงลูกหมูอุ้มท้องกินได้หมดครับพี่น้องที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า ครับ ก็มาเบิ่งต่อพี่น้องมาเบิ่งต่อมาเข้าเรื่องกันต่อนะพี่น้อง ส่วนฝั่งนู้นเนาะพี่น้องมันมันค่อนข้างที่จะไปยากเนาะพี่น้องเป็นหมูแคะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นคอกหมูแคะหนุ่มสกลจะบ่ได้พาไปเบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้จะเป็นดำภูพานพี่น้องเป็นพ่อพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะดำภูพานครับ รูปร่างของเขาจะเป็นประมาณนี้พี่น้องสวยๆเลยครับ ส่วนตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะตัวนี้จะเป็นหมูป่าผสมดูล็อกพี่น้องเป็นพ่อพันธุ์เหมือนกันครับทรงใหญ่กล้ามใหญ่พี่น้องแต่ว่าดำภูพานจะค่อนข้างที่จะสูงยาวปาดเปรียวพี่น้อง พ่อพันธุ์อีกตัวครับเป็นดูล็อกเปียแตงนะพี่น้องเนาะผสมกันครับ แล้วก็หมูป่าผสมออกมาสามสายแล้วพี่น้องหนุ่มสกลเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์อีกตัวนะพี่น้อง จะเป็นทรงประมาณนี้ครับ ไปพี่น้องพาไปชมคอกกันต่อครับ อันนี้ก็จะเป็นคอกหมูของหนุ่มสกลเด้อพี่น้อง จะเป็นตรงนู้นไปทางเบิดแต่ว่าหมูก็ยังบ่หลายเนาะพี่น้องช่วงนี้เนาะหมูยังพันหลายครับหนุ่มสกลจะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆครับ เพื่อที่จะให้ได้สายพันธุ์ที่หนุ่มสกลต้องการมากที่สุดเนาะพี่น้อง หนุ่มสกลจะบ่เน้นซื้อเนาะพี่น้องจะเน้นขยายพันธุ์เพาะพันธุ์เอง ให้หนุ่มสกลนี่ต้องการให้แม่หมูที่ให้ลูกดก แล้วก็ตัวสูงเวลาคลอดลูกมาเนาะพี่น้องลูกหมูของเขานี่จะใหญ่ไวเพราะฉะนั้นแล้วหนุ่มสกลฝากพี่น้องติดตามนำกันพี่น้องว่าหนุ่มสกลจะพัฒนาออกไปทิศทางใดเนาะพี่น้องสำหรับแม่นี่เนาะพี่น้องเป็นหมูป่าผสมหมูดำเนาะพี่น้องเนาะก็จะเป็นออกประมาณทรงนี้ครับ ลูกของเขาก็จะเป็นพ่อหมูป่าครับพี่น้องหมูป่าเลือดสูงครับ จะเป็นลายแตงไทยเนาะพี่น้องสำหรับลูกของเขาจะได้ประมาณนี้นะพี่น้องได้บ่หลายครับพี่น้องซอกนี้ได้แค่หกตัวครับหกตัวไอ้ที่จริงได้แปดตัวแหละพี่น้องเขาก็ตายไปสองเนาะพี่น้องเนาะเหลืออยู่หกครับค่อนข้างที่จะเชื่องอยู่พี่น้องเพราะว่าหนุ่มสกลนี่เห็ดคอกเป็นคอกเปิดนะพี่น้องเนาะเปิดตรงตรงประตูนี่พี่น้องเพื่อให้ลูกหมูออกมาเดินเล่นได้จะได้เชื่องเชื่องครับพี่น้องเชื่องต่อคนนะพี่น้องเนาะแม่นี้พี่น้องเนาะแม่นี้จะเป็นดำภูพานผสมหมูป่าพี่น้องก็ค่อนข้างที่จะบ่งามปานใดพี่น้องตัวนี้บ่งามปานใดครับแต่ว่าใกล้จะคลอดแล้วแหละพี่น้องรอติดตามชมลูกของเขาด้วยกันครับอ่าส่วนแม่นี้พี่น้องส่วนแม่นี้เป็นแม่หมูป่าผสมดูล็อกนะพี่น้องเนาะของเขาก็จะออกมาทรงนี้เลยพี่น้องงามพี่น้องงามตัวใหญ่แห้งครับนี่ตัวใหญ่มากแล้วก็ให้ลูกดกให้น้ำนมที่ดี ลูกออกมาแค่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดวันสามารถได้ถึง สี่ห้า กิโลพี่น้องหนุ่มสกลก็ขายไปแล้วสองรอบพี่น้องงามครับงามรอติดตามลูกของเขาด้วยกันพี่น้องจะคลอดพร้อมๆกันกับแม่นี่แหละพี่น้องอ่าส่วนแม่นี้ครับแม่นี้หนุ่มสกลซื้อมาใหม่ๆเลยพี่น้องเนาะซื้อตอนเริ่มใหม่ๆเริ่มทำคอกหมูใหม่ๆพี่น้องในราคาที่ค่อนข้างที่จะถูกพี่น้องราคา สองพัน กว่าบาทตอนนั้นเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ว่าแม่เขาตัวบ่ใหญ่พี่น้องแม่เขาตัวบ่ใหญ่ก็หนุ่มสกลก็จะค่อยๆปรับเปลี่ยนตัวใดแม่น้อยๆคือแบบนี้หนุ่มสกลก็จะปลดออกนะพี่น้องเนาะปลดออกหนุ่มสกลจะบ่ได้เอาลูกเขาไว้จะขายทั้งหมดเลยพี่น้องจะเลือกไว้แค่แม่ที่ใหญ่ๆสวยๆแบบนั้นพี่น้องแบบนั้นครับส่วนแม่นี้ครับพี่น้องสวยมากๆอ้วนหนามากๆครับพี่น้องให้ลูกมาสิบตัวเมื่อวานนี่พี่น้องแต่ว่าทับตายตัวหนึ่งครับพี่น้องโอ้น่าเสียดายขนาดครับแม่นี้จะเป็นหมูป่าผสมหมูแคะแต่ว่าผสมออกมาหลายๆรอบนะพี่น้องเฮ็ดให้ออกไปทางหมูป่าหลายแล้วก็เฮ็ดให้โตใหญ่แล้วพี่น้องตัวใหญ่งามครับพี่น้องงามอ้วนหนังหนาพี่น้องหนังหนาตัวนี้หนาครับเวลาให้ลูกมานี่เขาจะให้น้ำนมที่ดีแล้วก็ให้ลูกที่สวยมากๆเลยพี่น้องนี่จะเป็นแบบนี้ส่วนลูกของเขารอบนี้นะพี่น้องหนุ่มสกลจะเก็บไว้ทั้งหมดเลยถ้าตัวเมียเนาะตัวผู้ค่อยขายพี่น้องตัวเมียหนุ่มสกลจะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ต่อไปครับส่วนลูกหมูนะพี่น้องราคาลูกหมูช่วงนี้ก็อยู่ที่สี่ร้อยบาทพี่น้องสี่ร้อย ห้าร้อยก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องบ่เสียหายอย่างไรเนาะพี่น้องเนาะอ่าถือว่าโอเคอยู่ครับ อ่าสำหรับคนที่ถามกันเข้ามาเนาะพี่น้องว่า แม่หมูป่าหมูดำหมูแคระนี่คลอดออกมาเฮาเฮ็ดจั่งแหน่หนุ่มสกลขอตอบว่าไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะพี่น้องแค่ให้ฟางพี่น้องให้ฟางแบบนี้ครับเอาฟางมากองๆไว้ให้เขานี่กัดรังเนาะพี่น้องให้เขามีความแห้งไม่มีความชื้นตรงพื้นคอก เวลาคลอดลูกมาลูกจะได้ไม่ป่วยไม่ท้องเสียเนาะพี่น้องแค่นี้เองครับธาตุลงธาตุเหล็กหรือว่ายาบำรุงต่างๆไม่จำเป็นต้องฉีดพี่น้องเนาะหมูป่าเขาแข็งแรงพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่ได้ขังคอกยืนเหมือนหมูขาวพี่น้องจะแข็งแรงกว่าครับ อันนี้เป็นคอกว่างหนุ่มสกลยังบ่ได้เอาหมูมาใส่พี่น้อง อ่าอันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์อีกตัวเนาะพี่น้องเนาะแม่พันธุ์อีกตัวที่หย่านมไปแล้วพี่น้องเพิ่งจะหย่านมไปเนาะพี่น้องเขาก็เลยค่อนข้างที่จ่อยพี่น้อง หมูป่าหมูดำนี่ถ้าเกิดว่าหย่านมลูกไปแล้วเนี่ยเขาจะจ่อยพี่น้องเนาะ ช่วงเลี้ยงลูกเนี่ยเขาให้ น้ำนมลูกเยอะพี่น้องเฮาก็บ่ให้หัวอาหารเนาะพี่น้องก็เลยเป็นทรงนี้แต่ว่าหลังจากที่เขาผสมติดไปแล้วพี่น้องประมาณสักเดือนกว่าๆเขาก็จะกลับมาอ้วนเหมือนเดิมครับ ส่วนแม่นี้เนาะพี่น้องแม่นี้ก็ ท้องแล้วพี่น้องหนุ่มสกลก็ยังบ่ได้เอาเข้าคอกเนาะพี่น้องให้เขาย่างเล่นก่อนครับ อ่าท้องแล้ว ส่วนแม่นี้อีกแม่หนึ่งครับแม่นี้ก็เพิ่งหย่านมไปเนาะพี่น้องเนาะเพิ่งหย่านมไปพร้อมๆกันกับแม่ใหญ่เมื่อกี้นี่ครับ ได้ลูกก็สิบกว่าตัวเหมือนกันพี่น้องก็ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวไปดูอีกคอกหนึ่งอยู่ด้านในจะเป็นหมูป่าที่มีแบบเลือดค่อนข้างที่จะสูงพี่น้อง หมูป่าเลือดสูงนี่ รูปร่างสวยทรงสวยแต่ว่าข้อเสียของเขาเนาะพี่น้องเนาะ เขาจะให้ลูกน้อยให้ลูกไม่ดกครับพี่น้อง อ่านี่เลยครับพี่น้อง อันนี้เป็นหมูป่า หน้ายาวพี่น้องสังเกตหน้านะครับเนาะหน้ายาวครับทรงจะเป็นประมาณนี้ครับพี่น้อง รูปร่างสวยพี่น้องสองตัวนี้แผงคอสวย แต่ว่าจะให้ลูกน้อยพี่น้องให้ลูกแค่หกตัวพี่น้องตัวนี้แม่นี่แต่ว่าลูกเขาก็ออกไปเล่นข้างนอกเบิดพี่น้องมีคอกมีช่องเนาะเขาก็เลยออกไปเล่นครับส่วนแม่นี้เนาะพี่น้องส่วนแม่นี้เนาะ รอบเมื่อกี้นี่ให้ลูกไป หกตัวรอบนี้ให้ไป แปดตัวพี่น้องจักอยู่ไสเบิดลูกอะไรครับไปหาเล่นไปแล้วครับพี่น้องเหลืออยู่ตัวเดียวนี่ครับ ไปหาวิ่งเล่นกันตามป่าตามยังนะพี่น้องพ่อหนุ่มสกลเห็นเป็นช่องไว้ให้เขา ได้เดินไปออกกำลังกายเดินเล่นคลายเครียดหาดุดนั่นดุดนี่กินนั่นกินนี่นะพี่น้องจะได้โตไวอ้วนไวแข็งแรงไว มาดูพ่อพันธุ์ครับพี่น้องพ่อพันธุ์ นี่เลยครับพี่น้องพ่อพันธุ์ ผมตั้งชื่อว่าเจ้า คิงคองพี่น้อง เพราะว่าเขาตัวใหญ่แฮงพี่น้องพ่อพันธุ์หมูป่าของผมจะเป็นประมาณนี้ครับ อีกอนาคตข้างหน้าพอพ่อพันธุ์ตัวอื่นใหญ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะพ่อพันธุ์รุ่นที่เป็นรุ่นเล็กใหญ่หนุ่มสกลก็จะปลดพ่อนี้ออกเนาะพี่น้องส่วนหมูพ่อปลดเนาะพี่น้องราคาขายช่วงนี้อยู่ที่ประมาณกิโลละสามสิบบาทพี่น้อง ราคาถูกๆแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องคุ้มค่าเนาะพี่น้องเนาะคุ้มค่าแล้วสำหรับ พ่อหมูที่เราซื้อมา ผสมพันธุ์แล้วก็ให้ลูกเนาะพี่น้องคุ้มค่าแล้ว หนุ่มสกลอนาคตก็จะปลดออก สำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากได้ อยากได้ เจ้าคิงคองเนาะพี่น้องไปเป็นพ่อพันธุ์ทักหาหนุ่มสกลจองกันคุยกันล่วงหน้าได้เนาะพี่น้องเนาะหนุ่มสกลปล่อยถึกๆพี่น้องราคา สามพัน พอครับพี่น้อง สามพัน พอครับบ่ได้ปล่อยหลายครับ อ่าถือว่าสวยพี่น้องเพิ่งจะ ยังไม่ถึงสองปีเนาะน้องปีกว่าๆเกือบจะสองปีแล้วปีสิบเดือนแล้วพี่น้องหมูตัวนี้เนาะ พี่น้องท่านใดสนใจก็ทักหาหนุ่มสกลได้มาจองกันไว้มาพูดคุยกันได้เนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้หนุ่มสกลก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องสวัสดีครับ